วันนี้จะไปไหนครับ
เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปเกาะกูด
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวพักที่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเกาะกูดแล้วนะคะ หลังจากที่นั่งในอยู่ในเรือมาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ก็ อากาศ ก็ร้อนนะคะจริงๆแล้วแต่ว่ามาตอนนี้ก็จะหนาวๆนะคะเดี๋ยวไปเตรียมลงเรือกันนะคะ ไปเลย
<laughs> มาถึง สวัสดีครับ
โอเค
Hello. Welcome to Soneva Kiri.
ว้า
<laughs>
ว So beautiful. No take.
Note, yes. Note, congratulations. We heard you actually. Yeah, you're the winner. And you also been selected as the presidential award, right? Yeah, president. Oh wow, we have.
Oh, wow. Look.
There is something for you as well. You can have a read. Yeah. Congratulations for Soneva Kiri.
Yes. Yes, yes. Of course. Sure, sure, sure the set. Yeah.
Certificate of achievement.
Yes.
Yeah.
Very nice.
So welcome once again.
Yes.
Congratulations to Note.
Well done. Very well done.
Thank you so much.
Sure.
ใหญ่ไปเปล่า
Go.
Dear Note, welcome to Soneva Kiri Koh Kood. We would like to invite you to visit us at the tent and enjoy our exciting weather and craft, games, music, stories, and outdoor activities. Lots of ideas to enjoy your visit. Can't wait to see you there.
Show me. Wow.
อันนี้น้องโนเต้ทำอะไร
ทำม็อกเทลนี่นะคะก็จะเป็นม็อกเทลที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่าเต้นแรง ส่วนประกอบก็จะมีเลมอน ไลม์ แล้วก็โซดา แล้วก็น้ำ orange juice นะคะ น้ำแข็งด้วยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
ได้เทคนิคการทำแบบเข้าใจเลยใช่ไหมคะกลับบ้านไปทำเองได้
ใช่ ทำง่ายๆมากๆ
อืม
โอ้ยแล้วก็มีเป็น sugar syrup ด้วยค่ะใส่
โอเคถึงแล้ว วิลล่า7 แล้วก็มันจะมีโรงรถจอดรถส่วนตัว
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่วิลล่าของน้องโนเต้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าป๊าป๊ากับมาม่าจะ จองห้องแบบไหนมาให้น้องโนเต้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวยมากนะคะ ประตูมาแล้วเราก็จะเปิดไปเลยค่ะ ย่า นี่ คือห้องวิลล่าของน้องโนเต้นะคะ เข้ามาแบบใหญ่มากเห็นวิวเห็น น้ำทะเลด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบมีโซฟาด้วยเป็นใหญ่ๆเลยนะคะ เอาไว้นั่ง ดูตรงนี้ก็ได้นะคะ นั่งได้หลายคนเลย ต่อไป ดูที่ห้องกันเลยค่ะ
ไป
ไปกันเลย ชวิงนะคะ เข้ามาก็จะมีเตียงนอนใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย
นี่อะไรคะมุ้ง
มันคือ มุ้งค่ะ และตรงนี้คืออะไรคะ
นี่
ตรงนี้คืออะไรเอ่ยรู้ไหมคะ
คืออะไรคะทุกๆคน ให้พี่เฉลยเลยค่ะว่าคืออะไร
โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของเราเอง ก็คือเป็นทีวีค่ะ
อืม
ตัวทีวีของเราจะอยู่ใน luggage ค่ะ
นี่
นี่ อุ้ยดีมากเลยค่ะ
ตัวทีวีตรงนี้ก็จะไม่เราจะไม่ได้ติดเคเบิลทีวีอะไรต่างๆเนาะจะไม่สามารถดูข่าวสารอะไรต่างๆได้
เก๋
ค่ะ
แล้วก็นี่มีเตียงน้องด้วย
มีเตียงเบบีนะคะ
นี่ มีมุ้งให้ด้วย
มีมุ้งเหมือนกันนอนนี่เลยนะคะเตอร์
นี่ สวิตช์ไฟปลั๊กแล้วก็
ค่ะ
น้ำดื่มพร้อมแก้วมีสองข้างเลย
คืออะไรนะคะ
ไปดูค่ะ
เปิดดูนะคะ ชวิง มันคือ
ห้องนอนน้องโนเต้ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ
นี่ ฝาก็เป็นไม้
เป็นไม้นะคะทุกอย่างเลยต่อไปก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ
ด้านหลัง อืม
นี่เลย อันนี้ก็จะแบบมีชั้นด้วย นี่เลยนะคะ แล้วก็เปิดมาข้างนอกอันนี้เปิดเอาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกด้วยนะคะ
อ๋อเอาไว้แบบว่าแต่งตัว
เอาไว้ดูตอนแต่งตัวเสร็จนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสุขานะคะ
ห้องอาบน้ำเปล่าใช่เหรอ
ใช่ อันเนี้ย
เปิดได้ไหมไม่ได้
เปิดได้ค่ะ
เปิดยังไง อ๋อเป็นแบบสไลด์ นี่
สุขา มาแล้ว สุขานะคะ
สุขาอยู่คน
มันจะสไลด์ออกมา
ห้องรับฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย
เราจะมีทั้ง
นี่
shower dome มี open air นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ bathtub ค่ะ
นี่คือ shower dome
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็ Open Air
ส่วนตัว
Outdoor แล้วก็
อ่างด้วย
มีอ่างด้วย
นะคะ
นี่
ไปดูตรงนี้กันเลย ตรงนี้คือห้อง
ห้องนอน <laughs> หรือเปล่า
<laughs> เหมือนห้องนอนเลยนะคะ
มีเตียง
ตรงนี้จะเป็นสปาค่ะ
อ๋อ
ถ้าอยากมาทำสปาในวิลล่าก็ทำได้เหมือนกัน
นี่เราก็จะมี ตู้อ่างอะล้างมือ
เดี๋ยวเรามา
His and her
His and her, her and his.
แล้วก็ตรงนั้นประตูทะลุไปที่ห้อง เมื่อกี้ได้โอเค
เราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ
โอเค นี่ก็ย้อนกลับมาที่ทางเข้า
ก็โผล่มาตรงนี้เลยใช่
ตรงนี้ก็จะเป็น dining area ค่ะ
นี่
ก็จะมีเครื่องทำกาแฟ มีชากาแฟ
ตู้เย็นมีไหมฮะ
ตู้เย็นมีค่ะ
มีตู้เย็น
นี่
แล้วมีมินิบาร์ด้วยค่ะ
ด้วย
ตัวมินิบาร์ตัวที่เป็น soft drink เนี่ยค่ะ ก็คือจะ include ในแพ็กเกจอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ไปค่ะ
ไปค่ะ ห้องข้างบนก็เป็นห้องคุณยายนะครับก็จะ adventure นิดนึง
<laughs>
ปีนขึ้นบันไดอีกแล้วครับคุณยายบอก
อีกแล้ว
ไปกี่ที่กี่ที่ก็
ปีนขึ้นไปค่ะ
<laughs> ไป
ห้องนั่ง
ห้องนั่งเล่นก่อนดีกว่า
นะคะวิวจะสวยขนาดไหนนะคะ
นี่ ว้าว
โอ้ ดูห้องนั่งเล่น นี่ค่ะห้องนั่งเล่นนะคะ
โอ้ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย
มีเกมด้วย บอร์ดเกมนะคะ ก็จะมีเป็นโซฟานะคะ มีขนมด้วยค่ะ เค้กจับไปนะคะ ตรงนี้
ก็เวลาเรากินเลอะเทอะเราก็ล้างมือได้ ดูทีวีได้
ทีวีด้วยค่ะ
โอเค
ตรงนี้มี Apple TV ด้วยนะคะ
เล่น
คือสามารถเปิด Apple TV ได้เลย
ใช่ค่ะนี่เลย
ไป
เปิดห้องนี้ โอ้ย ห้องใหญ่กว้างมากเลยค่ะ นี่เฮ้ย ดูค่ะ
<laughs> เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เข้ามาในโรงแรมก็มีเซอร์ไพรส์นะคะตรงนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีก
Congratulations พอดีว่า น้องโนเต้นะครับสอบ ASMO นะฮะได้เหรียญด้วยแล้วก็ได้เป็น ประธานนักเรียนในปีนี้นะฮะป.6 แล้ว
เออ สวยมากๆเลย
ว้าวว้าวว้าว
นอนทั้งอย่างนี้นะไม่ต้องเอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยว พาถ่ายรูปให้ อ่ะหนึ่งสองสาม แชะแชะแชะ แชะ แชะ
อะไรมีห้องน้ำตัวด้วยนะคะ นี่
โอเค
ห้องน้ำจะมี แถวน้ำตรงนี้
อืม
มี
กระทัดรัดสะดวกดี
ใช่
ไม่ต้องเดินไกลเหมือนห้องข้างล่าง
ห้องข้างล่างมันจะใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ
จะอันเนี้ยไปไหนคะ
แล้วก็จะมาเปิดดูกันนะคะ
บึ้ง
โอ้ โถสุขภัณฑ์ค่ะ นี่
เป็น
เป็น
ลายหอย
ลาย หอยเชลล์ แล้วนี่มีปลาด้วย
เอาไว้แขวนผ้าไงคะ
ใช่ค่ะ
นอนตรงนี้ก็ดูวิวได้
ค่ะตรงนี้ก็จะมีมินิบาร์ด้วยนะคะ ก็ชากาแฟค่ะ
นี่ค่ะ มินิบาร์ด้วยนะคะ
อืม
มีตู้เย็นด้วย
เยี่ยมเลย
สุดยอดค่ะ
ฝั่งนี้ก็วิวป่านะครับ
แม่น่าทานอ่ะ
อืม
Sunrise มีเค้กมัทฉะนะคะ เนี่ยน่าทานอ่ะ มันมีโมจิด้วย มาตักกันเลย
<laughs>
รอไม่ได้แล้วนะคะ
อ่ะ
ตักกันเลยค่ะ
ตักเลยค่ะ
อันแรกเลยนะคะทุกคน มันเป็นแซลมอนนะทุกคน น่าจะเป็นเห็ดทรัฟเฟิลหรือสักอย่าง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาของหวานไปด้วยกันนะคะทุกคน
นี่กะทานอิ่มเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทานข้าวเลยนะคะ
<laughs>
จะชิมทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ทุกอย่างแต่ว่าก็ชิม
อืม
ทีนี้ พอแล้ว
นี่มีไอศครีมด้วย เลือกได้เลยจะเอารสอะไร
อาจจะน้องเต้ก็รู้นะคะว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลย เปิดเลย
มันเป็นห้องแอร์นะครับ ต้องควบคุมความเย็นไม่งั้นช็อกโกแลตมันจะละลาย นี่
เดี๋ยวชิม ค่ะ นี่เดี๋ยวจะมาเลือกกันเลยนะคะ
เอาเลย
นี่นะจะมีอันนี้นะคะ มาดู อันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่ มีสีด้วยนะคะทุกคน สีสวยมาก เดี๋ยวจะชิมหนึ่งอย่างเลย มีช็อกโกแลตเผ็ดด้วยค่ะ ดู
อืม
เฮ้ย น่าชิมอ่ะ
ลองดูฮะ
เอาแบบไหนคะ very spicy กับ medium spicy
เอาไปอย่างละหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะไป
ต้องให้หมามาชิม
ASMR อะไรนะ
ASMR
อ๋อ
เฮ้ยมีคนกิน very spicy เอาก้อนเล็กๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราทานเผ็ดกันนะคะ ต่อไป นี่คือ Rocky Road คืออะไร มันเป็นมัชเมลโล่เหรอทุกคน ใช่ มันเป็นมัชเมลโล่ แล้วอันนี้ก็เป็นเปลือกส้มนะคะ Orange peel นี่คือเปลือกส้ม
อือฮึ
กับช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เอาไหมคะ เป็นอะไรเสาวรส
อร่อย <laughs>
เดี๋ยวเราจะเอาเป็นมาการองนะ มาการองไปด้วย อันหนึ่งนะคะ ไม่เอาจ้ะ <laughs> เอาไปได้ เฮ้ย ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลยค่ะ นี่ green tea เป็นชาเขียวนะ น่าทานมากค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ช็อกโกแลตกินได้
น่าจะแบบสอดไส้อะ อันนี้ก็น่าลองนะ snack bar มันน่าจะแบบกรุบกรอบ
เป็นถั่วน่าจะถั่ว
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็น่าชิม เอาไปอันนึงนะคะ
เอามาอันหนึ่ง
ไปอย่างละอันนะคะ
อ่าใช่เพราะเดี๋ยว
ไม่งั้นจะเต็ม
ไม่งั้นเราก็จะ
ทานไม่หมดด้วย
อ้วนแน่นอนนะคะ
นะคะ เอาอะไรดีคะ มีไทยที เป็นชาเย็น เป็นช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลตอย่างเดียวแล้วก็
เออเอา plain ช็อกโกแลตดีกว่า
coffee เหมือนนมช็อกโกแลตคล้ายๆนะ อุ้ย
เจ้มจนมาก
มันไม่ใช่เนื้อแบบเนื้อเป็นเหลวๆขนาดนั้นนะคะ มันจะเป็นเหมือน ไอศกรีมเนื้อคล้ายๆไอศกรีมที่ละลาย
อืม
สีมันค่อนข้างที่จะแดงนะคะ ไม่ใช่ส้มทั่วไปเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไง อุ้ย สีมันคล้ายๆกันเลยค่ะ
โอเค
ช็อกโกแลตกับไทยทีนะ สี
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันก่อน ปรับกล้องนิดนึง เพราะว่า
หมอมาแอบถ่ายอยู่
ไทยๆด้วยขนมดอกจอก
นี่รู้จักไหมดอกจอก
แต่ว่า ถือว่าเป็นรสชาติที่ แตกต่างกับที่เราปกติเคยทานนะ เอ เตโต้ ครับ เอ หนึ่งสองสาม ยกส้นเท้าขึ้นน่ะ เย่ถึงแล้ว นี่นะครับเรามาทานดินเนอร์กันนะครับ นี่ปูผัดผงกะหรี่ ปลากระพง จัดเต็ม คืออะไรฮะ ซีฟู้ด พี่เลี้ยงน้องครับ
เย้ มีพลัง
ที่สั่ง อย่างรวดเร็ว โอเคครับ
นะคะน้องเต้ก็อยู่ที่ North Beach ของ Soneva Kiri แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวตามน้องเต้ไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นเรือนี่เอ้ยเล่นทะเลนี่กันเลย
นี่
เดี๋ยวเล่นกันเลยนะคะ
น้ำใสมากเลย
ใสมากตั้งแต่หน้ามาตรงนี้คือนะสีทะเลสวยมากเลยนะคะ เข้าไป ออกตรงนี้ออก
เดี๋ยวเราเอาของไปวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ
เอ๊ะ ไป
เราเอาลำไหนไปดีลำ
อันนี้
อันนี้ก็ได้เนาะ ไปใสๆ กลับมาอีกครั้งครับ
กับการพายเรือ
<laughs> กับการพายเรืออีกแล้ว
คราวที่แล้วเราก็ไปพายเรือที่อะไรนะ
เทวาสม
คราวนี้เราพายเรือที่ North Beach นะคะ
ของโซนิวานะฮะ
ไปเลย
ดูซิน้องโนเต้จะบังคับเรือเก่งขึ้นหรือยัง
อ้าวว้าวนั่นไง อุ้ยไปแล้ววนไปแล้วไปแล้ว ทุกคนคะเราจะหยุดกันแค่นี้นะคะจบคลิปค่ะรอเล่น
<laughs>
เรือเราคงไม่คว่ำหรอกนะคะ เพราะว่าเรา professional ดีนะคะทุกคนต้องใช้แรงเยอะมากนะคะในการพายเรือนะคะ ทุกคน ข้างล่างเห็นหมดเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่
ป่ากงกลาง
อุ้ยข้างล่างน่ากลัวมากเลยทุกคน ถ้าอยู่ๆมีจระเข้โผล่ขึ้นมา ต้องคือตอนนี้เกร็งขามาก เพราะว่ากลัวมันจะไม่ balance แล้วพอมันไม่ balance มันจะตกนะคะ น้ำก็ไม่ได้
แล้วตรงนี้ลึกไหม
ไม่ลึกนะคะ อุ้ยไม่ กลับเถอะ ลึกเหรอป้าไม่จิ้มอีกแล้วนะถ้าตกไปก็ตกหมดเลยนะคะ ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าตังค์ตกหมดเลยนะคะ ทุกคนป้าไม่พายไปตรงนู้นนะ เราจะไม่ไปมุดที่ต้น โกงกางไม่เอานะ เรากลัวค่ะทุกคนอุ้ยอุ้ยมีคนไปแล้วนะเป็นโบสถ์นะคะ เขาก็จะเป็นโบสถ์แล้วก็จะเป็นเรือนะคะ เรือคายักนะคะ ในที่สุดเราก็รอดมานะ เอ้ย เออ
เยี่ยม ชนแล้วชนแล้ว <laughs> เอาตบไปข้ามเน็ตตบไปข้ามเน็ต นี่
พาน้องโนเต้ไปฉลองค่ะ ไปดินเนอร์ที่รีสอร์ทมาค่ะ
ไหน
นั่งให้หวานๆนะคะลูก
โอ้โห
โอ้
มีเค้กอีกแล้ว
ดีใจไหมคะ โอเค มาม่าขออนุญาตนะคะ มานั่ง นั่งเหรอ น้องโนเต้ค่ะ ของขวัญจากมาม่าป๊าป๊านะคะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจค่ะ นี่ให้ดูวิว สวัสดีค่ะ
ครับยินดีต้อนรับสู่รีสอร์ทไดนิ่งอีกรอบนะครับผมชื่อโก้นะครับมีหน้าที่ดูแลในวันนี้นะครับ
เออ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำเปล่าให้ก่อนนะครับ
ค่ะ พี่โนเต้สวยจังเลย ประทับใจมากค่ะ แล้วพบกันใหม่
เฮ้ ไป ออกรถเลย
โอ้ประทับใจ น้ำตาจะไหล